สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ วันนี้ส พาโชคก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่บ้านปู่เยี่ยมครับ มาตามหาแนวทางไปฝาก เอฟ ซี คือเก่าแหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิได้ตัวใดเพิ่นสิให้สูตรใดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวไปฟังปู่เยี่ยมเพิ่นว่าเพิ่นสิ ให้ตัวใดสำหรับมื้อนี้ครับ ซึ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้เลขสั่งจิตว่าซั่นครับมื้อนี้ครับตามส พาโชคมาครับ
บุญรักครับ
พี่บุญรักพ่อเฮฮาพ่อ
สพาโชคครับ
สอพาโชค
สอพาโชคคุณพ่อ
มงคลโชคแปดเก้าครับ
มงคลโชค
นวลพารวยค่ะ
แปดเก้านวลพารวย
รัตมณีชาแนลค่ะ
รัตมณีชแนลและ
มนทการพารวยค่ะ
มนตการพารวย โอ้ย คุณคุณนาคุณคุณตาคุณคุณหูทุกคนนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ผู้เยี่ยมเฮ็ดไห้ใส่นานะครับก็เบิ้งแต่ช่องหมู่เจ้าหั่นล่ะ
ครับ
ตั้งแต่กี้เห็นบ่ได้เฮ็ดหยังเป็นเบิ้งช่องหมู่เจ้าล่ะเบิ้งไปเบิ้งมาอยู่
ครับ
นะครับเบิ้งหลายเดือนนี่จนมาฮอดเดี๋ยวนี้ล่ะเอามาเยี่ยมมายามกันมานี่ก็บ่มีหยังให้
ค่ะ มาขอแนวทางนี่ล่ะ
ปู่เยี่ยมก็สิ มีแนวทางให้นะครับ ผมสำหรับลอตเตอรี่งวดรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
เลขไทยนะครับเนาะเอาสองตัวก็เอาสามตัวก็เอาเนาะ
อ่า
เอ่อเดือนกันยานะครับ ว่าสีมาตัวใดนะครับ ผม อ่ะปู่เยี่ยมสิให้จับ นะครับ ตัวเลข จับมาให้ผมแค่ตัวเดียว นะครับจับถูกแล้วผมจะจับคู่ให้นะครับ
อืม
ผม จับคู่ผมก็สิให้เขียนเองนะครับให้พ่อให้ให้เป็นผู้เขียนเนาะ
พอให้ห้าคือตัวหนังสือบ่งามแต่เนาะบัด
นะบ่เป็นอย่าง
เอาให้ผู้หนึง
ผู้ใด
มาค่ะ
มนตการ
สิ
เดี๋ยวหนูเขียนให้
มาเขียน
อ่า
อ่ะ
ให้ นวลพระล้วนผู้ไปจับบ่
อ่านอน
ให้
เออผู้ใด
พารวย
นวลกับมงคล
ผู้ใดผู้ใดอยากจับบ่วะเอาเลย
อืม
อ่าใครที่จับ มาทางนี้ครับผู้หนึ่งอ่าให้เห็น
โอ้เขาไปพุ่นมงคลโชค
เอาเลย ไปแม่ ให้ผมบ่
อ่ามงคลโชคมาพ่อมงคลโชคมามา
ให้ผมผู้จับเลขบ่ ครับ
ไป
ทางด้านนี้เลย
ผมมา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 
ไปทางนั้น
นะครับผม
จะได้ออกช่องเลย
อืม
โอ้แบบรับตาจับเนาะ
อืม อ่าแล้วแต่สิเลือกตัวใดนะครับผม
เป็น เป็นตัวเลข
มา
อ่า
จิตสั่งแมันบ่ค่ะอันนี้
อืม
ครับผม
จะทำดีที่จิตตั้งได้ตัวนี้
อ่า จับมาหนึ่งตัว
หนึ่ง
อืม
หยิบมาหนึ่งตัว
ตัวจ้า
เดี๋ยวผมรับตาจับเด้อผมจะเลือกเอาตัวนี้ละเอา
ครับผม อืมตัวหนึ่ง
ตัวนี้นะครับ
อีกตัวหนึ่งครับผม
เอาอีกตัวนึงใส่
อืม
แล้วผมจับเลย
อืม
เอาเอาตัวนี้ละ
ตัวนี้นะครับผม
ครับสองแล้วครับสองตัวแล้ว
สองแล้วเอาตัวนี้ไว้บาน
แค่นั้นมันบ่ครับ
ตัวไหนจะมามากที่สุด
อืม
อ่ะได้ตัวเลขออกมาแล้วครับผม ได้ตัวนี้นะครับ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดครับ
อ่า ผมจะคัดเลือกคู่ให้นะครับผม
มุมนี้นะครับ
อ่าเขียนเจ็ดลงก่อนนะครับเจ็ดเท่ากับ ถ้าเจ็ดมา
เจ็ดแล้วก็
บนล่างไม่ว่ากันนะครับเจ็ดจะมาตัวไหน ปู่เยี่ยมจะจับให้
โชว์มุมนี้นะครับ
สี่ตัวนะครับ
อืม
โอเคครับ
ตัวประกบคู่สี่ตัวจะปังไหมในงวดวันที่หนึ่ง กันยาสองห้าหกสี่นะครับผม เจ็ดศูนย์ครับ
อันนี้จับคู่ใช่ไหมคะ
อืมโอ้เจ็ดศูนย์
ครับผมจับคู่เท่ากับเจ็ดศูนย์
อ่า
เจ็ดหนึ่งครับ
อืม
เจ็ดสองครับ เจ็ดสามครับ อ่าถ้าหากว่า ถ้าหากว่า แปดมานะครับผม แปดหนึ่งครับ แปดสองครับ แปดสามครับ
อืม
แปดสี่ครับ อ่าได้ครบพอดีนะครับผม นะครับผมนะครับผม
อันนี้คือหลักแปดเนาะค่ะ
นี่คือหลักแปดนะครับผม อ่าขอมาโชว์หน่อยครับ
เจ็ด
ขอมาโชว์
ขอโชว์ครับ กลับมาสิมาจริงๆ
อ่าคุณพ่อสอพาโชคนะครับ จับตัวเลขได้ที่เจ็ดกับแปดนะครับก็จะได้ตัวเลข
ครับ
ออกมาดังนี้นะครับ อ่าเห็นชัดไหมทั้งนี้
ครับครับนิ่งๆ
ชัดเนาะ
ครับอาจารย์ครับ
อ่า
ให้พี่น้องเพิ่นแคปไปครับ
ค่อยๆค่อยๆหมุนครับเออค่อยๆหมุนครับโอ
ชัดไหมครับชัดไหม
เค เยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
อ่า
แคปหน้าจอ
ไปเรื่อยๆนะครับ
พี่น้องครับ
ผม
นี่คือตัวเลขเจ็ดกับแปดนะครับ
ครับ
จะได้มา
หลักเจ็ดหลักแปด
หลักเจ็ดหลักแปด
เอานิ่งนิ่งครับ
เจ็ดก็ได้สี่คู่
เอาพี่น้องแคปเด้อครับเด้อ
แปดได้สี่คู่
แคปหน้าจอยท่านนะครับ
บนล่างไม่ทราบนะครับ อ่าทีนี้ตัวเลขที่ไม่จับครับ
อ่า
ต่อไปตัวเลขที่ไม่จับมีตัวไหนบ้างครับ เจ็ดกับแปดอ่าเขียนข้างล่างนะครับ
ตัวเลขที่ไม่ไม่จับใช่ไหมครับ
ตัวเลขที่ไม่จับ อ่าได้หกกับเก้าครับผม
ตัวเลขที่ไม่จับมีหกกับเก้าครับ
มีหกกับเก้า เราดูว่าตัวไม่จับ จะมาไหมนะครับผม ถ้าหกมานะครับผม
อาจารย์หมุนมาทางนี้หน่อยนะครับ
ได้หกกับเก้านะครับ
หกกับเก้าครับ
หกกับเก้าเรามาดูตัวเลขที่ไม่จับจะมาได้ไหมนะครับผม
เอาไปไม่ได้นะ เข่งปากอ่อนตอน
หกเก้าครับ
คุณเรดมีมีมีครับถูกต้องครับ
หกศูนย์
ออกคืออยู่ปาก
หกเก้าหกศูนย์
หกหนึ่ง
ศูนย์
เออ
หก
ตัวเลขที่จับ
หกสอง
หก สอง
ถ้ามาเก้านะครับถ้าหลักเก้านะครับ
ค่ะ
ถ้ามาหลักเก้า
เก้าสองครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า
ถ้าหลักเก้ามาจะมาแค่นี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเอาวงกลมครับผมจะให้วงกลมชุดเด่นไว้ ให้ชัดเจนนะครับผม อ่าตัวเลขที่จับได้เขียนข้างบนนะครับ ตัวเลขที่จับได้เขียนข้างบนไว้ อ่าลองมาดูกันว่า ตัวที่จับได้จะเข้าโชคไหมนะครับผมตัวที่จับไม่ได้จะเป็นตัวบอกโชคได้ไหมนะครับผม อ่าวงกลมที่สองเจ็ดครับ
เจ็ดสองใช่ไหมคะ
เจ็ดสองสองเจ็ด
เจ็ดสองสองเจ็ดให้กลับเอง
กลับได้นะครับผมวงกลมที่สี่แปดครับ
สี่แปดแปดสี่
อ่าตัวข้างล่างนะครับ วงกลมที่หกหนึ่งครับ กลับเองนะครับ ต่อไปวงกลมที่เก้าสี่ครับ สี่ตัวจะเข้าเป็นชุดเด่นนอกนั้นจะเป็นตัวรองนะครับผมอ่าขอโชว์
จะเป็น
ขอโชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเตรียม
ครับแป๊บนึงครับ
เตรียมแคปไปด้วยครับเด้อ
เตรียมแคปไว้ด้วยครับ
แคปไว้ครับ
นี่คือตัวเด่นนะครับสี่ตัว
ขอเวลาหนึ่งนาทีครับ มุมนี้หนึ่งนาที
ชัดเจนไหมครับ
ค่อยๆหมุนเด้อ
อ่าก็เฮฮาชัดเจนไหมครับ
ค่อยๆหมุนไปครับ
ชัดแล้วนะหมุนได้ไหม
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่าหมุนหมุน
นี้ก็ได้ครับ ครับ
ตรงๆค่ะ
ตรงหน่อยนิดนึงครับโอ้
ชัดไหมครับ ชัดไหมชัดไหมชัดไหม
ค่ะ
ตัวเลขเด่นจะมีสี่ชุด
ครับอาจารย์นิ่งๆนะครับ
เจ็ดสองแปดสี่หกหนึ่งและเก้าสี่นะคะ
อาจะปังหรือไม่ปังครับ เลขกิจสั่งนะครับ
เลขจิตสั่งพี่น้องแคปหน้าจอ
อ่า
อันนี้เป็นเลขจิตสั่งใช่ไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตเขียนตัว
ไม่ต้องขีดไม่ต้องเขียนไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณนะครับ อืมจิต เท่านั้นที่รู้นะครับ
ขออนุญาตจับแยกตัวเด่นซีซีชุดให้ค่ะ จะได้เห็นชัดๆเนาะค่ะ เดี๋ยวเรา
ดึงดึงลงมาข้างล่าง
ลงมาค่ะ
ได้ครับ
เลขเด่น
เลขเด่นดึง
สี่ชุด
ลงมาตัวล่างนะครับ
อันนี้คือดึงลงมาให้เห็นชัด
จะได้เห็นง่ายๆ เอาตัวเด่นมาจับแต่เด่นเลย
มาจับให้หน่อย
มีสี่คู่
ๆเด่น
เอาสีแดงเลย
เอาปากกาแดงเนาะ
สี่ชุด
นี่เลย
เอฟ ซี บอกว่าทำไมเลขปู่เยี่ยมเพิ่มขึ้นทุกวัน อาจารย์ครับ
มันเป็นสูตรแต่ละสูตร
แต่ละสูตรค่ะ
เป็นสูตร
แล้วสูตรนะครับ
จับใส่กันเอาตัวใดเข้ากัน
กันเข้ามาเข้ากับ
มักตัวใดก็จังจับเอาเด้อค่ะพี่น้อง เป็นเลขสูตรของปู่เยี่ยม
สูตรหนึ่งครับเป็นสูตร
อันนี้เป็น
สูตรจิตสั่ง
ตัวเลขจิตสั่ง
นะครับ
เลขเด่น
ตัวเลขจิตสั่ง
ที่จริงตัวเลขไม่ได้เพิ่มนะครับ ดูวันนั้นมาก็เป็นชุดนี้แหละครับ
ใช่ค่ะหกหนึ่งเก้าสี่นี่แหละค่ะ แล้วก็สองเจ็ดเนาะค่ะ ที่ที่นี่ค่ะโป
เจ็ด
สอง
นี่สวยมาก
จะโชว์ให้ทราบนะครับผม
แปดสี่
เดี๋ยวก่อนนะครับ
สีแดงคือตัวเลขที่ดึงมาเป็น
หก
ชุดเด่น
ชุดเด่น
เลขเด่น
มาดูชุดเด่นนะครับผม
ชุดเด่นสีแดงนะครับ ชุดเด่นนะครับ ท่านบ่ครับ ชุดเด่นสีแดงโอเคครับ ขอบคุณครับ
อาจะมาได้ไหมมาได้ไหมเอาดูนะครับผม
ครับอาจารย์นิ่งๆหน่อยครับ เดี๋ยว เอฟ ซี จะได้ แคปหน้าจอไว้ครับ เจ็ดสองแปดสี่หกหนึ่งเก้าสี่ครับ ตัวเด่นครับ สีแดงครับ
มาทางนี้ครับผม
เป็นตัวเลขจิตจิตสั่งนะคะ จิตสั่งอ่ะ
ตัวเลขจิตสั่งนะครับ
ครับสวยงามมากครับ ค่อยๆไปครับ โอเค เลขจิตสั่งนะครับ เด่นสี่ตัวนะครับเจ็ดสอง
ตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกวันครับ
เก้าสี่
คนละ
แต่ตัวเดียว แต่ตัวเดียวกัน
ตัวเลขเพิ่มแต่เป็นตัวเดียวกันอาจารย์
ตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกวันทำวันไหนก็เพิ่มขึ้นทุกวันแต่เป็นตัวเดียวกัน ผมก็สงสัยว่าทำไมเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ จับสูตรไหนก็ลงท้ายที่ตัวเดียวกันนะครับ ก็คือหนึ่งหกกับสี่เก้านะครับ ผมเลขตัวนี้เลขจิตสั่งนะครับ
ก็ชุดเด่นเนาะค่ะ
ครับชุดเด่น
ชุดเด่นสี่ชุดนะคะสี่คู่สี่หางเจ็ดสองแปดสี่หกหนึ่งเก้าสี่
อาจะปังไหมครับ จะปังไหมจะปังไหมนะครับ ผมอ่าพอแล้วเนาะอ่าสำหรับชุดที่
ขอหน่อย
อันนี้จะเป็นสามตัวทีนี้น่ะ
สำหรับชุดที่
โอ้เพิ่นให้
นะครับ
เยี่ยมให้สามตัวตรงๆเลย
แจกจ่ายออกไปเยอะๆก็ตัวนี้แหละครับ
หกสี่เก้า
เก้าครับ
จะมากันไหมจะมากันไหม
หกสี่เก้านะครับ
จะมาสี่หกเก้าสี่หกเก้าหรือหกสี่เก้าหรือเก้าสี่หกครับผม
ค่ะ
อ่าถ้าเปลี่ยนจะเปลี่ยนตัวไหนครับผมถ้าเปลี่ยนจะเปลี่ยนตัวไหน เปลี่ยนที่หลักร้อยได้ไหมนะครับผม
อืม
เป็นเจ็ดเลย
เปลี่ยนที่หลักร้อยได้ไหม
เจ็ดสี่เก้า
ถ้าเปลี่ยนเป็นเจ็ดสี่เก้าครับ
นิ่งขอเวลาหนึ่งนาทีครับปู่เยี่ยมครับ ขอเวลาหนึ่ง
ถ้า
นาที
เลขตัวนี้เปลี่ยนจะไปเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมนะครับผม
ครับ
เป็นเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้าด้วยครับพี่น้องครับ ถ้าเปลี่ยนจะเป็นเจ็ดสี่เก้าปู่เยี่ยมบอกนะครับ
ครับ นี่ก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ของไม่มีใครรู้นะครับ ว่าจะออกตัวไหนปู่เยี่ยมก็ไม่ทราบนะครับ ก็ทำตามที่ที่เห็นนะครับผมแต่งวดที่แล้วปังๆมากนะครับ ให้เจ็ดห้าศูนย์ตัวเดียว
ตัวเดียวเนาะ
ตรงเป๊ะ
สองตัวก็ให้ที่ห้าศูนย์กับสองเจ็ดห้าศูนย์สองเจ็ดจะมาด้วยกันเที่ยวที่แล้วนะครับผมเลขสี่ตัวคือห้าศูนย์สองเจ็ดจับให้ที่เจ็ดห้าศูนย์นะครับผมอ่าสำหรับงวดนี้นะครับ เลขสี่ตัวที่มาด้วยกันก็คือ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หกเก้านะครับผม มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
ครับหนึ่งสี่หกเก้า
หนึ่งสี่กับหกเก้า
ครับผมมาด้วยกัน สามตัวก็กอดกันมาอยู่ในนั้น ปู่เยี่ยมก็เลยจับให้หนึ่งหกกับสี่เก้า แล้วก็สามตัวเนี่ยปู่เยี่ยมจับให้ที่หกสี่เก้า นะครับหกสี่เก้าตัวนี้นะครับผมหกไหมครับหกไหม
เดี๋ยวก่อนนะครับ
อ่าแต่ถ้าหกไม่มาก็เจ็ดอาจจะมาแทนตำแหน่งหกได้
ขออนุญาตครับโชว์โชว์ทั้งนี้นิดนึง เอ่อนี่สำหรับเลขปู่เยี่ยมนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตัวเด่นตัวเน้นตัวนักคือหกสี่เก้านะครับ หกสี่เก้านะครับแม่นป่ะครับ
ครับ
นี่หกสี่เก้านะครับ
หรือจะสลับตำแหน่งกัน ได้ไหมอ่า
หกเก้าสี่
ครับ
ตัวไหนสวยครับ
สวยทุกตัวค่ะ
สวยทุกตัวนะครับ
สวยทุกตัวอยู่ตำแหน่งไหนก็สวย
ค่ะเป็นไปได้ค่ะ
ครับนิ่งๆนะอาจารย์
เป็นไปได้ทุกตัว
อ่าแล้วกำลังพิสูจน์กันนะครับวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นะครับผม
หกเก้าสี่หกสี่เก้า
พิสูจน์กันนะครับผม พิสูจน์กัน นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ตัวผมเองก็ไม่ทราบไม่รู้นะครับไม่ดูไม่เห็นเหมือนกันนะครับผม
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางจากปู่เยี่ยมครับ พี่น้องกลับไปวิเคราะห์เอาได้ครับเด้อผิดถูกกยาบากันครับทางช่องให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้สพาโชคเสมอมาครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับขอให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนครับให้รวยๆเฮงๆครับสำหรับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ